กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพ เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวีกรทรัพย์เจริญครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงรัชพรตั้งโลกค่ะ
สวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชายคานาวุฒิหอมหวนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนามณีช่างเรือค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอนงค์ตั้งโล่งค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนมหาราชสองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสาม สำหรับหัวข้อโครงงานที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้ คือ ฝาขวดแปลงร่างหลอมรักสิ่งแวดล้อม
ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามนโยบายด้านการศึกษา การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต มาประยุกต์ใช้ผ่านโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง พวกเราจึงร่วมคิดกันทำกิจกรรมดีๆ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และทำเพื่อสาธารณประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ภายใต้โครงงานคุณธรรม ฝาขวดแปลงร่างหลอมรักสิ่งแวดล้อมโดยใช้หลักการทำงานอิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมพื้นฐานแห่งความสำเร็จ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยพวกเรากลุ่มเด็กดีมีวินัยมหาราชสองรักสิ่งแวดล้อม โดยมีรายละเอียดดังนี้
สภาพปัญหาโรงเรียนมหาราชสองมีนักเรียนจำนวนมาก ปัญหาที่ตามมาคือ เมื่อนักเรียนมักจะนำขวดน้ำพลาสติก และนำฝาขวดมาทิ้งตามสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน นักเรียนขาดวินัยและความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ พฤติกรรมไม่พึงประสงค์คือ นักเรียนทิ้งขยะไม่ลงถังและไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ผลกระทบคือ มีขยะฝาขวดเกลื่อนกลาดตามพื้นที่จากการที่นักเรียนทิ้งขยะไม่ลงถัง
สาเหตุประกอบด้วยกันสองปัจจัย ปัจจัยภายใน นักเรียนขาดวินัยและความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ รวมถึงขาดความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการบริหารจัดการขยะที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา เช่น การทิ้งขยะไม่ลงถัง การทิ้งขยะโดยไม่คัดแยก ทำให้สถานศึกษามีขยะที่กำจัดเป็นจำนวนมาก ปัจจัยภายนอก การนำขวดน้ำมาใช้ภายในสถานศึกษามีโดยรอบ ส่งผลให้มีปริมาณการทิ้งขยะเป็นจำนวนมาก อีกทั้งมีการนำขยะที่เป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกจากร้านค้าภายนอกเข้ามาทิ้งใน สถานศึกษาค่ะ
วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ พวกเราดำเนินงานโครงงานคุณธรรมฝาขวดแปลงร่างหลอมรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีกิจกรรมย่อยดังนี้ครับ หนึ่ง. กิจกรรมรวมน้ำใจรักสิ่งแวดล้อมครับ สอง. กิจกรรมการคัดแยกขยะ โดยนักเรียนมีแนวคิดลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน คัดแยกขยะด้วยหลัก สาม อาร์ เอส ครับ สาม. ฝาขวดพลาสติกแปลงร่างเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนำฝาขวดพลาสติกที่ได้จากการคัดแยกขยะในโรงเรียน บวกกับความคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์เป็นพวงกุญแจ
โดยมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ดังนี้ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนมหาราชสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ร้อยละเก้าสิบ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำพวงกุญแจจากขวดพลาสติกค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนมหาราชสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สามารถคัดแยกขยะก่อนทิ้งได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งมีวินัยและมีความรับผิดชอบค่ะ สอง นักเรียนโรงเรียนมหาราชสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สามารถนำหลักอิทธิบาทสี่ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจำกัดในการจัดทำพวงกุญแจได้ค่ะ ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ นักเรียนสมาชิกกลุ่มเด็กดี มีวินัยโรงเรียนมหาราชสอง รักสิ่งแวดล้อม ร้อยละเก้าสิบ สามารถนำฝาขวดพลาสติกกลับมาใช้ใหม่เป็นพวงกุญแจได้ หนึ่ง ร้อยละร้อยของนักเรียนมีความสามัคคี มีการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ
หลักธรรมและคำสอนที่ใช้ในการดำเนินโครงงานครั้งนี้ ได้ยึดหลักธรรมอิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมพื้นฐานแห่งความสำเร็จครับ
เงื่อนไขความรู้ นักเรียนสามารถเข้าใจปฏิบัติกระบวนการผลิตพวงกุญแจจากฝาขวดพลาสติกได้ค่ะ เงื่อนไขคุณธรรม นักเรียนสามารถน้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการทำงานค่ะ นักเรียนมีความรักความสามัคคีในการทำงานร่วมกันจนประสบผลสำเร็จค่ะ ระยะเวลาในการดำเนินงานเริ่มต้นตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรม ฝาขวดแปลงร่างหลอมรักสิ่งแวดล้อม ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ